สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เพิ่งได้ ปากกาครับ Lamy จาก Mission To The Moon มาเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับว่า ข้างในจะเป็นยังไง พร้อมไหมครับ อ่า นี่ครับก็ พอข้างในเนาะก็บุอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็มี clipping นะฮะที่ใช้คลิปกับตัวปากกา Mission To The Moon ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันครับ แกะกันแล้วนะครับ ก็ จะได้มาเป็นกล่องนะฮะแบบนี้ครับ กล่องแบบนี้ เรามาแกะกัน เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะครับ ตัดชึบ ชึบ อ่ะอันนี้ clipping ของปากกานะ ผมจะแกะมาให้ดู โอเค จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างในข้างข้างข้างหลังก็จะเป็นสามารถคลิปเข้าไปในคลิปปากกา เดี๋ยวเรามาคลิปกันดู นะครับ อันนี้ก็บุอย่างดีเลยเนาะ บุกันกระแทกอย่างดีครับ แกะมา โอเค ยากนิดนึงนะ หลายชั้นหน่อย นะครับ โอเค กล่องก็ จะเป็นกล่องสีขาวครับ แล้วก็ออกมาเนาะ ก็จะเป็นเขียน เป็นเป็นกล่อง Lamy เลยนะ เปิดออกมา โอ้ สวยมากๆ สีนี้ที่ผมเลือกนะเป็นสีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เราก็จะเอากล่องแกะออกมาปึ๊บ ครับ ข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็น warranty card เนาะ จะเป็นเหมือน thank you card อ่ะ อืม แล้วก็จะบอกว่าเราซื้อวันไหน แล้วก็แบบขอบคุณ เป็นแบบ dear customer thank you ขอบคุณสำหรับการซื้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ในปากกาเนี่ยจะเขียนดียังไง นะครับ อ่ะ มันจะเป็น ข้างในก็จะเป็นสามารถ ที่มันจะเป็นหนังยางครับ ที่สามารถ กัน ให้มันไม่กระเทือนได้นะครับ นี่ครับ ได้ปากกามาแล้วนะฮะ ตัวคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมลองคลิปดู ค่อยๆใส่ครับ ใส่น่าจะใส่ขึ้นไปเลย เอาแกะออกมาดีกว่า นะ จะได้แบบ ใส่ง่ายๆนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆดันมันขึ้นไปฮะ ค่อยๆดันมันขึ้นไป ดันให้สุดเลยก็ได้นะฮะ โอเค สุดแล้ว เราก็ใส่ เรียบร้อย คราวนี้ เรามาลองเขียนกันดูครับ เรามาลองเขียนกันดูเนาะว่า จะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมลองเขียนเดือน เดือน Jan ถึงเดือน March ไปแล้ว เดี๋ยวผมลองเขียน monthly calendar เขียนเพราะว่ามันไม่มีวันที่ให้ ผมก็นั่งเขียน นั่งเขียนวันที่เนาะ ฝึกสมาธิไปด้วยในตัว เขียนเดือน April ปีหน้าเลยครับ April อือฮึ เขียนไปแล้วเนาะ April คราวนี้เรามาดูกันครับว่าหมึก น้ำหมึกมันซึมเปล่า เพราะส่วนใหญ่ ถ้าปักถ้า กระดาษมันไม่แข็ง มันไม่เขาเรียกว่าอะไรครับ กระดาษมันไม่ หนาพอ น้ำหมึก ของLamyอ่ะมันค่อนข้างแบบแรงอยู่เนาะ มันก็จะซึม สรุปมันก็ ไม่ซึมมากเนาะ ไม่เห็นเป็นรอยเยอะ แล้วก็เห็นก็แอบเห็นอยู่แต่ว่าไม่ไม่เยอะนะ พอรับได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนวันที่กันเลย เรามาทดลองเขียนจริงจังกัน แล้วก็ผมอยากทดลองว่า น้ำหมึกเนี่ยมัน มันเปื้อน มันเปื้อน มือผมเปล่า เพราะส่วนใหญ่ผมเขียนมือซ้ายเนาะ ตอนเขียนเนี่ย นิ้วกลางตรงเนี้ยมันจะเปื้อน นะครับ เดือน April เราเริ่มกันที่วันพฤหัสนะครับ จบวันที่ สามสิบ มาเขียนกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบจบวัน ศุกร์โอเคเขียนถูกละ เขียนเสร็จเรียบร้อย นะครับเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่า หมึกมันซึมเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิ้วกลางเอ้ยพูดผิดนิ้วนิ้วนางของผมไม่เปื้อนเนาะก็ถือว่าโอเคครับไม่ น้ำมันไม่เปื้อนมันซึมทันทีเลย ดูซิมันซึมมาหรือเปล่า มีไหมฮะ มีนิดหน่อยแต่น้อยมากนะ น้อยมากบางจุดที่ผมเน้นมากๆมันก็จะซึมเป็นจุดๆนิดหน่อย แต่ก็พอรับได้นะครับ โอเค เยี่ยมเลยครับอ่ะลืมลืมคลิปให้ดูเนี้ยอันนี้เป็นคลิปเนาะเราสามารถคลิปทั้งตอนเสื้อก็ได้เนาะถ้ามีใครมีแบบเสื้อเสื้อ เป็นเสื้อเชิ้ตเนาะที่ทำงานก็คลิปในกระเป๋าก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคุณซื้อมาพร้อมกับตัว Back on Track Planner สองศูนย์สอง สองศูนย์สองหนึ่ง เนาะคุณก็สามารถคลิปได้เหมือนกันนะทั้งข้างในและข้างนอกนะครับก็คลิปไปนะฮะหรือจะคลิปข้างนอกก็ได้ นะครับ แล้วก็คุณก็จะติดตัว ตัวพวกนี้ไปได้ นะฮะจะได้ไม่ลืมปากกาเนาะก็เป็นปากกาตัวเก่งเลยของสมุดเล่มนี้นะครับก็ ขอรีวิวจบเพียงเท่านี้นะครับปากกา Lamy นะครับพร้อมกับสมุดที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะฮะลองมาเขียนกันดูว่า เอ้ยมันดียังไงนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ